สวัสดีครับวันนี้สหายเฒ่าพาเที่ยว by เพชรบุรี วันนี้เราจะพาไปลุยเขากระโจมครับ จังหวัดราชบุรีครับ ตอนนี้ก็ตี 4แล้วครับ ได้เวลาออกเดินทางครับ เราไปรับชมความมันกันครับ ยานพาหนะที่เราจะใช้วันนี้คือ Yamaha c a s e ครับ โอ้ยตัวแรงครับ เอาครับ จากเพชรบุรีไปเขากระโจมลุยกันครับ ตอนนี้ก็ถึงตัวอำเภอสวนผึ้งเลยครับเราแวะเซเว่นครับก็ ประจำครับ ก็แวะซื้อขนมปังครับเอาไปกินคู่กาแฟข้างบนครับ ไปครับลุยกันต่อก็มาแวะเติมน้ำมันที่ตัวอำเภอสวนผึ้งอีกหนึ่งรอบครับ ก็เติมที่เพชรมาแล้ว120ครับ มาเติมที่นี่50 บาทครับ ก็เต็มถัง ไปครับเขากระโจมรออยู่ลุยกันต่อ โอ้โห หมอกปกคลุมถนนเลยครับ สวยงามจริงครับ โอ้โห นี่ครับ เรามาถึงจุดทางขึ้นเขากระโจมแล้ว โอ้ ตอนนี้ก็ตี 5ก่อนนะครับ ตี 5:45ครับ ตอนนี้ อีก9 กิโลครับ แต่ว่าฟ้ายังไม่ค่อยสว่างครับ โอเคครับ ไปลุยกันต่อครับ
นี่ครับเรามาถึงจุดกลับใจครับ แต่เราไม่กลับใจครับ เราจะไปต่อครับ ลุย
นี่ครับ เรามาถึงศาลเจ้าพ่อคอคอดแล้วครับ ก็ลองลุยกันหน่อยครับ ชมวิวกันครับ ว้าว งดงามครับ6 โมงนิดๆครับ โอ้แต่ว่าทางนี่สุดๆเลยครับวันนี้ อย่างลื่นครับเพราะฝนเพิ่งตกมาครับ เดี๋ยวครับ จุดนี้ยังมันแล้วครับคันนี้ไป ลุยกันต่อครับ โอ้ดูบรรยากาศเส้นทางครับตอนนี้ กำลังจะถึงตัวสะพานของเขากระโจมครับ โอ้ จะหมอกปกคลุมจริงๆครับวันนี้ ไปครับลุยกันต่อครับ
นี่นะครับ เรามาถึงตัวสะพานนะครับ ก็ชื่อว่าสะพานรักดาวเรืองนะครับโอ้โหตรงนี้ตัวสะพานทำใหม่ครับเอาของไปที่นี่ครับ ไปเรื่อยสวยงามครับ โอ้โหทางครับ โอ้โห โอ้โห วันนี้ ดูครับฝนเพิ่งตกใหม่ๆครับ โอ้โห แล้วดูน้ำครับ โอ้ไปครับลุยกันต่อ
ไปครับโอ้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น โอ้สวยงาม ยังไม่ถึงเนิน800เลยครับ ตอนนี้ ไปลุยกันต่อ
โอ้ยเมื่อกี้ตกอย่างเละเลยครับ โอ้โหรองเท้า นี่น่าจะเนิน800ครับ โอ้ ผ่านไปทันเอานี่เนิน900ครับ โอ้โห โอ้โห สุดครับ โอ้ โอ้ขี่มือเดียวด้วยมืออัดคลิปได้วิดีโอโอ้นี่เนิน900ครับอ๋อเนิน800ครับเนินนี้ โอ้ยยับเลยครับ โอ้ นี่ลุยน้ำมาครับ โอ้ นี่ครับเนิน800ยังไม่จบนะครับ นี่ขึ้นไปต่อไปลุยกันต่อครับ
ครับ ผ่านเนิน800มาได้แล้วครับ โอ้โห อย่างลื่นเลยครับแล้วก็อย่างมันเลยครับ ดูสภาพครับรองเท้า โอ้ โอ้ย ไปครับ ไปกันต่อ
ไปครับ มาถึงเนิน900แล้วโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวครับดูทางครับ
นี่ครับมาถึงจุดชมวิวเหนือ900แล้วครับ โหด้านหลังนี่หมอกเต็มๆครับ สวยงามจริงครับ จุดชมวิวเนิน900ไปดูกันครับว่ามีอะไรสวยงามขนาดไหน หายเหนื่อยครับ เห็นวิวตรงนี้แล้วหายเหนื่อยครับ โอ้
ไปครับ ถึงเนินพันแล้วครับ พันแล้วก็จะถึงจุดชมวิวแล้วครับโอ้ย ไปดูเนินพันครับ โอ้โหนี่ยากสุดครับตั้งแต่เคยมานี่รอบที่5นี่โอ้โหยากยากจริงๆครับ โอ้โหดูทางครับ
มาถึงแล้วครับ โอ้ มาถึงพร้อมทะเลหมอกที่สวยงามครับ งดงามจริงครับ หายเหนื่อยครับ หมอกสวยจริงครับ นี่แหละครับความสวยงามของทะเลหมอกเขากระโจมไปรับชมความงดงามกันครับ สุดคุ้มครับทริปนี้ โอ้ได้มาเห็นอะไร หมอกรอบที่5นะครับ รอบนี้เจอจนได้ครับหมอก และที่สำคัญ เราขึ้นมานี่ครับ เงินทำบุญครับช่วยค่าน้ำมัน ไว้ส่งน้ำขึ้นอะไรมาทางเขากระโจมนี่แหละครับก็ ขึ้นมาซื้อข้างบนนะ ติดต่อที่ Google นะด้านบนครับเซเว่น คุ้มค่าครับวันนี้ ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4ได้มาเจอทะเลหมอกโอ้โหสวยจริงครับ สวยมากๆครับทะเลหมอก ก็คือจุดแปะสติกเกอร์นะครับ นั่งจิบกาแฟกันมาแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูครับนี่ครับนี่โอ้สวยงามครับทุกป้าย นี่ครับใครมีสัญลักษณ์ประจำตัวอะไรก็มาติดได้ครับ ดูครับเริ่มพาเที่ยว โอ้โห ก็ติดประจำการใหม่ครับนี่ครับก่อนมาอยู่แต่แผ่นมาหาไม่เจอแต่รอบนี้เอาสายเข้ามาติดครับ
ประจำการเรียบร้อยครับ สวยงามครับ เราจะบุกเข้าไปชมน้ำตกผาแดงกันต่อครับ เราจะไปชมความงดงามครับว่าสวยงามขนาดไหน แล้วก็มีความงดงามขนาดไหนครับ น้ำตกไปตามสหายเฒ่ากันไปครับ ไปลุยกันถึงแล้วครับ น้ำตกผาแดงไปครับ จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปหน่อยนึงครับ โอ้เสียงน้ำตกไหลกันเข้าไปชมความงดงามเลยครับโอเคเลย มาแล้วโอ้โหทางเดินโอเคเลยครับ ไปลุยกัน โอ้โห เสียงน้ำไหลหลากเลยครับ โอ้โห สวยงามครับ โอ้โหดูครับ ไปชมความงดงามครับดูทางเดินครับ โอ้โห นี่ ไหลเป็นทางเลยครับ ไป ถึงแล้วครับ โอ้ ความงดงามของน้ำตกครับ โอ้ไหลเป็นทางเลยครับ สวยครับเดี๋ยวเราไปชมจุดนี้หน่อยครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปลุยกันโอ้ดูแล้วดูวิวข้างหลังครับ สวยงามมากครับโอ้โหวิว ความงดงามของน้ำตกผาแดงครับ โอ้โหสวยจริงครับ งดงามครับ สวยงามจริงครับ คือความงดงามของน้ำตกผาแดง จังหวัดราชบุรีครับโอ้โหสวยงามจริงครับ เราขึ้นไปบนเขากระโจมแล้วขากลับต้องแวะเข้ามาชมความงดงามของน้ำตกครับ โอ้โห สวยงามครับ และนี่ก็คือความสวยงามของ เขากระโจมจังหวัดราชบุรีครับออกเดินทางมาตั้งแต่ตี 4มาถึงนี่ก็6 โมงเช้าครับมาถึงบนยอดนี่นะครับ6:15นะครับประมาณนั้น โอเคครับวันนี้ก็ได้เจอหมอกสมใจครับ ก็ตามที่บรรยากาศที่สหายเฒ่าได้เจอกันไป ฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่องสหายเฒ่าบายเพชรบุรีด้วยครับวันนี้สหายเฒ่าก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ